กล้าที่จะเข้าเก้าเก้าที่จะกล้า สวัสดีครับทุกคน พบกับ แดด เก้าในช่อง Sunny Side Up นะครับ กับ Attempt ที่ ห้า ของ MOEMON Ruby Hardcore Nuzlocke Dark Type Only ครับผม ตามที่เพื่อนๆทราบกันนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ ห้า แล้วที่ได้เล่นเกมนี้กันมา ก็ใครที่ไม่เคยดูมาก่อนนะครับผม สามารถไปตามดูไลฟ์สดได้ใน Twitch หรือว่าไปดูเป็นคลิปย้อนหลังสำหรับ Attempt สี่ ที่ไม่ได้ตัดเลยนะครับผมก็จะอยู่ใน Channel Sunny Side Up ใน YouTube ครับ แต่ถ้าที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ก็จะเห็น Challenge ที่ ห้า แล้วครับผม ก็ทุกอย่างครับผมเริ่มต้นเหมือนเดิม หลังจากเอาชนะคู่แข่งได้เราก็จับน้องหมาพุเชียน่าแล้วก็สำหรับครั้งนี้ครับเป็นตัวผู้เราเลยตั้งชื่อว่าเป็น Light แต่ว่าพอดีผมสะกดชื่อผิดนะครับ มันก็เลยจบแค่ L I G H หลังจากนั้นเราก็จับซิกซากูนเพิ่มเติมนะครับผมอีก สาม ตัว ตั้งตามมัสดะเป็นโมกินะครับผม ใช่ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออาไอซาวะนะครับ แต่ว่าพอดีผมพิมพ์ผิด มันก็เลยเหลือแค่ไอเหมือนเดิม <laughs> ครับผม ถามว่าทำไมต้องมีซิกแซกุนเยอะขนาดนี้นะครับ เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะเราจะใช้ในการเก็บไอเทมอย่างนี้ครับ นี่ Super Potion แล้วก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็น Ultra Ball ครับผม คือเจ้าแรคคูนสามตัวนี้มันจะช่วยให้เรามีไอเทมใช้ มีเงินใช้ครับผม ต่อมาก็น้องเกาหลัดหรือว่า C dot นะครับผม เราก็เก็บมาครั้งนี้ก็เป็นตัวผู้เหมือนกัน ว้าว เป็นตัวผู้สองตัวเลย ก็เลยตั้งชื่อว่า L ครับผม เป็นคู่แข่งของเจ้าไลท์นั่นเอง หลังจากที่เราได้ฝึกทั้ง L แล้วก็ไลท์นะครับ คือรอบนี้ครับผมไม่ได้ฝึกแค่ไลท์ตัวเดียวแล้วหรือว่าน้องหมาปูเจน่าตัวเดียวแล้วนะครับ แต่รอบนี้ผมฝึกคู่กันเลยครับผมทำให้เลเวลของมันก็จะไม่ห่างกันมาก แล้วก็ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าตัวเองรอบนี้เล่นยังไงก็คงจะไปถึงยิมหนึ่งได้แน่นอน ผมก็เลยไม่กลัวเสียเวลาครับผม ก็มานั่งปั่นเวลให้กับเจ้าเกาลัดแล้วก็เจ้าหมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนี่ อันนี้คือเทรนเนอร์ที่เราเคยตายตอน attempt ที่สามมานะครับผม ก็คือครั้งนี้ผมก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไงก็ระหว่างที่มันกดใช้บายใช่ไหมครับ เราก็ฮาวไปเพื่อที่ว่าเราจะได้เพิ่ม Attack ของเรา แล้วพอเทโลโผล่มาครับผม เราก็สามารถตีมันตายได้โดยไม่แทบไม่ take damage เลยครับผม อ่า สุดยอดไหมครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ C dot ตอนนี้มี skill Chlorophyll ก็คือถ้ามีแดดก็จะตีเร็วขึ้น ส่วนน้องหมาพุเชน่าก็จะเป็น skill Runaway ครับผม เอาละครับ ต่อมาเรามาเจอกับทีมแมกมากัน อย่าลืมนะครับเพื่อนๆว่านี่คือ Nutcore Nuzlocke Ruby ก็จะเจอกับทีมแมกมาครับผม อันนี้ผมก็ใช้การ switch training นะครับ ก็คือสลับตัวเปลี่ยนตัวกันเพื่อให้ได้เลเวลทั้งคู่นะครับ ทั้งเจ้าเกาลัดแล้วก็เจ้าน้องหมาของเรา นี่ครับทีมแมกมาครับ เมื่อจะอยู่ต่อหน้าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ ที่ต้องระวังครับคือเทรนเนอร์ที่ทำให้เราตายตอน Attempt สี่ครับผม เจ้านินคาด้าที่มี Leech Life นะครับ โดนแล้วคูณสอง แถมมันยังเอาไปคิวตัวเองได้ด้วย อันนี้เราก็วิ่งผ่านมาเลยครับผม กะจังหวะดีๆ เล่นโปเกมอนให้เหมือนเกมแอคชั่นนะครับ หลังจากผ่านตรงนั้นมาได้ครับผม เราก็มานั่ง loot ของไม่ว่าจะเป็น เอช เอ็ม ศูนย์ เก้า นะครับผม Bullet Seed หรือว่าตัว Chesto Berry แล้วก็ตัว กระถางรดน้ำนะครับผมนี่ครับแล้วก็ไล่สู้เทรนเนอร์ไล่ทางไปแล้วก็มาถึงแล้วครับผม Rustboro City ครับผม เมืองที่มียิมหนึ่งของเรา ระหว่างนั้นเองผมก็พยายามเล่นแล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ พอเจอกับ ทางยิมคือเราอะครับมี skill ใหม่ก็คือท่า Bite หรือว่ากัดนั่นเอง ซึ่งภาคนี้มันเป็น Generation สาม ใช่ไหมครับทำให้ท่า Bite เนี่ย มันเป็นแทนที่มันจะเป็น Physical ครับผม เพราะว่า Bite เนอะมันฟังยังไงก็คือ Physical แน่นอนเข้าไปกัดเขาเปล่าครับมันเป็น Special ครับภาคนี้เพราะว่าเป็นธาตุมาร ตามนั้นเลยครับผม Geodude ครับผมหรือ Ishizubute เนี่ยตัวนี้มันมี Defense ที่สูงมาก แต่ว่า Special Defense มันไก่กามากครับ มันแทบจะกากเลยทีเดียว เพราะงั้นถ้า Bite ครับก็เลยตีเข้าได้รุนแรงมากด้วยอ่าแล้วยิ่งน้องหมานะครับผมเป็นธาตุมารทำให้ skill ธาตุมารเนี่ยที่แรง หกสิบ มันเป็น same type attack boost นะครับผมหรือว่าที่ฝรั่งเรียกกันว่า stab มันก็เลยบวกจาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ ครับผมอ่ารุนแรงตีตัวอะไรก็ตายครับผม หลังจากนั้นไม่นานนะผมก็นั่งฟาร์มเก็บเลเวลให้กับทั้งน้องหมา แล้วก็เจ้าเกาลัดนัสลีฟเนี่ยอ่าโทษครับ ซีดอทเนี่ย รวมถึงเรายังกลับมาตีเทรนเนอร์ที่ทำเราตายตอน attempt ที่แล้วด้วยด้วยนะครับผมเจ้านินคาด้าเนี่ย เพราะว่าพอไลท์ของเรามี Bite แล้วชีวิตก็ง่ายครับผมกัดทีเดียวตาย สองทีตายเรียบร้อยครับผม แน่นอนว่าเทรนเนอร์อื่นๆใน route นะครับผมในถนนเส้นที่ หนึ่งศูนย์หก ด้านบนนะครับผมเราก็จัดการเก็บมันง่ายๆ โดยใช้น้องหมาเป็นตัวฟาร์มนะครับ เก็บไปจนเกือบจะ level cap อะครับผม ก็คือ max ที่ สิบห้า ปลายๆใช่ไหมครับผม เจ้าเกาลัดของเราก็ level up แล้วก็พัฒนาร่างเป็นนัสลีฟตามที่เพื่อนๆได้เห็นเลยครับ พอเป็นนัสลีฟครับผมก็รีบสอนนัสลีฟ skill Bullet Seed ทันทีครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุพืชที่ไม่มี skill พืชใช้ครับผม ช่างอนาถอะไรขนาดนี้ เอาละครับ หลังจากเรา loot ของจากตัวซิกซากูนของเราเรียบร้อยแล้ว เจ้าสามตำรวจก็จะถูก box กลับเข้าไปใน พี ซี เรียบร้อยครับผม เพราะว่าถึงเวลาที่เราจะไปตีล็อกแซนอยู่แล้วครับ หัวหน้ายิมหนึ่งนะครับผม ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย อ่า โปเกมอนหลักที่ผมจะใช้รอบนี้ก็จะเป็นเจ้านัสลีฟหรือว่าเจ้าดาเทงกุ อ่าโคโนฮานะ โทษครับ ชื่อญี่ปุ่นโคโนฮานะนะครับ ตัวแรกครับผมอิชิซุบุเตะหรือ Geodude เนี่ย เราก็สามารถสู้ง่ายๆเลยโดย Bullet Seed ต้องขออภัยนะครับ พอดีผมลืมเปิดแอนิเมชันครับผม เพราะว่าเกมมันก็จะเร็วแล้วก็ speed ก็ค่อนข้างจะคูณไวด้วย อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับผม Nosepass โผล่มาปุ๊บก็เพิ่ม Defense ให้ตัวเองเลย แต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆว่าการเพิ่ม Defense ไม่ได้ช่วยอะไร ต่อให้ Bullet Seed ครับ Generation อื่นจะเป็นท่า Physical ก็ตาม แต่ว่าในภาคสามที่ยังไม่มี Physical แล้วก็ตัว Special Split เนี่ย มันก็ยังเป็นการโจมตีธาตุพืช ซึ่งก็เป็น Special นะครับ โห ก็สู้กันมาครับผม ร็อกแซนก็ปั๊ม potion ไป Rock Tomb เราไปจนเราเกือบตายนะครับ แต่ว่าโชคดีครับผม ที่โปเกมอนของผมค่อนข้างถึก มัน defense มันใช้ได้อยู่ครับนัสลีฟ ก็เรียบร้อยครับ เราก็เอาชนะร็อกแซนมาได้ แล้วก็ไปเอา เอช เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เลยก็คือคัตนั่นเอง ติดให้กับมัสดะ นะครับผม ที่เป็นตำรวจที่ดูจะใช้งานได้ดีที่สุดนะครับผม เรียบร้อยครับผม พอติดให้ไปแล้วต่อไปครับผม เราก็กำลังจะไป ต่อสู้กับทีมแมกมาต่อนะครับ แต่ระหว่างนั้นก็ขออนุญาตเก็บ Miracle Seed ก่อนเพื่อ boost skill Bullet Seed ของเราให้รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลย ว่าเราอะครับมี Nature Power ด้วย Nature Power คืออะไร skill นี้นะครับผมคือการใช้พลัง เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมครับ ข้อเสียของมันมีข้อเดียวก็คือเราไม่สามารถเลือกได้นะครับว่า skill ที่ออกมาจะเป็นอะไร เพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม เช่นอยู่ในถ้ำเนี่ยมันจะเป็น Shadow Ball แต่ถ้าอยู่ในพื้นทรายมันจะกลายเป็น Earthquake ครับผม ดูมีประโยชน์มากนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือเราเลือกใช้ไม่ได้ อันนี้ก็จะงงกับเจ้านกนิดนึงนะฮะ อ่า ต้องกดกะจังหวะดีๆครับผม พอเรา speed คูณมาแล้ว ก็เมื่อกี้ครับผมทีมแม็กมาจับนกไป เราก็ช่วยนกกลับมาให้คุณตาครับ คุณตาก็เลยขับเรือมาส่งเรา พอมาถึงเมืองใหม่นะครับผม สิ่งแรกที่เพื่อนๆลืม หรือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือมี Silk Scarf ครับผม คุยได้จากบ้านหลังแรกเลย หลังจากนั้นครับเราก็จะมาตียิมกันเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่า level gap ระหว่างยิมหนึ่งกับยิมสองเนี่ยมันห่างกันแค่สองเวลเอง อ่าโทษครับสามเวลเอง ก็คือ max ที่เลเวลสิบแปดนะครับผม ผมก็ใช้น้องหมาปูเจน่าเนี่ยครับสู้ไป คือจะมามีปัญหาก็แค่เจ้าพวกมาช็อปเนี่ยครับ เพราะว่ามันโจมตีเป็นท่าต่อสู้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆรู้ดีใช่ไหมครับว่าต่อสู้ชนะมาร แล้วผมดันเล่นมารล้วนด้วย แปลว่าเนี่ยครับเกือบตายครับผม โดนแค่ Karate Chop ทีเดียวก็คือเกือบหมดหลอดแล้วครับผม ดีนะครับที่เราฝึกโปเกมอนของเรามาอย่างดี มันเลยทนมือทนเท้านิดนึงอ่าหลังจากที่เราติด Oran Berry ให้กับไลท์เรียบร้อยนะครับผม เราก็พร้อมแล้วครับที่จะต่อสู้กับบรอลลี่ แน่หัวหน้ายิม ที่แสนโหดร้ายครับผม ระหว่างนี้ผมเองก็ไปแอบฝึกซุ่มมานะครับผม จนตอนนี้น้องฟูเจียน่าของเราเนี่ย พัฒนากลายเป็นกุไรน่าเลเวล อ่าสิบแปด พอดีนะครับผม ตาม threshold สำหรับ strategy ครับผมที่ผมนำมาวันนี้ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือผมอะคิด ไม่ตกเลยว่าจริงๆจะสู้ยังไงดี วิธีที่ดีที่สุดที่ผมคิดได้ครับผมก็คือการใช้ Sand Attack เรียกว่าดวงล้วนๆครับผม Sand Attack คืออะไรคือการสาดทรายใส่หน้าอีกฝ่ายเพื่อให้ accuracy หรือความแม่นยำในการโจมตีลดลงครับผม แล้วข้อดีของกูไรน่านะครับผมคือ ability มันเปลี่ยนจากตอนเป็นบูเจน่าก็คือปกติจะเป็น runaway ตอนนี้ครับเปลี่ยนมาเป็น intimidate ทำให้พลังโจมตีของอีกฝ่ายลดลงหนึ่งระดับครับ ทำให้โดน Karate Chop ไปต่อให้จะโดนคูณสองก็ตาม แต่ว่าก็ไม่ได้ลดมากขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อีกฝ่ายเริ่ม bulk up แล้วครับ bulk up คืออะไรคือการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัวเองอย่างละหนึ่งระดับครับผม อันนี้ครับที่ผมพลาดก็คือผมอะลืมไปว่าอีกฝ่าย bulk up ไปแล้วทำให้ผมอะบวกลบคูณหารผิดครับ ตอนแรกอะผมเข้าใจว่าอะมัน Karate Chop ลดทีหนึ่งประมาณไม่เกิน สิบสามถึงสิบห้า ยังไงอะ น้องหมาน้องไลท์ของเราเนี่ยก็รอดครับผม ผมเลยตัดสินใจ Sand Attack ไปอีกรอบหนึ่งแต่ที่ไหนได้ครับผม ไม่ครับมัน bulk up ไปแล้ว แปลว่า Karate Chop เนี่ยแรงสิบหก ทีเดียวตายครับ จุกๆ น้องหมาก็เลยเสียชีวิตในการต่อสู้นะครับ ซึ่งมันเป็นการพลาดของผมเอง ถ้าผมตัดสินใจเปลี่ยนตัวมาเป็น L อ่ะ อาจจะครับผม L อาจจะรอดจากการโดน Karate Chop นะครับ แล้วผมก็อาจจะสลับตัวกลับมาเป็นปูเจียน่าอีกรอบนึง เพื่อสาดซ้ายครบ หก ครั้ง ลด accuracy อีกฝ่ายหนึ่ง ให้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นแผนของผมก็คือการสลับมาที่ L ครับผม แล้วก็ใช้ท่า Growth Growth คืออะไร คือการเพิ่มพลังโจมตี Special ของเรา หนึ่ง ระดับครับผม นี่เท่าที่เพื่อนๆดูมาก็คือผมกดมา สาม ครั้งแล้วนะครับผม ตอนนี้พลังโจมตีของธาตุพืชของเราอ่ะคือค่อนข้างรุนแรงมากแล้ว ต่อให้ฝ่าย bulk up ไปก็เท่านั้นครับผม เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มแค่พลังโจมตีกับพลังป้องกัน มันไม่ได้เพิ่ม Special Defense แล้วธาตุพืชเป็น Special Attack เพราะงั้นโดนไปเต็มๆครับผม อันนี้คือ Miracle Seed นะครับ บวกกับ Stab S T A B แล้วก็ Growth สาม ครั้ง แต่ว่าเจ้า Nuzleaf เนี่ย มันไม่ได้มี stat ด้าน Special Attack ที่สูงเท่าไหร่นะครับผม เพราะงั้นต่อให้ boost ขนาดไหนก็ยังถือว่าเบาครับผม อ่า ก็เรียบร้อยครับ เก็บเจ้ามาช็อปไปได้เรียบร้อยนะครับผม เจ้าวันลิกี้ ต่อไปครับผมคือเจ้าโปเกมอนตัวปัญหาที่ผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะสู้ด้วยเท่าไหร่ครับ มากุฮิตะ เพราะอะไร เพราะว่า Attack มันสูงมากครับเจ้าตัวนี้ คือถ้าเราโดนมันตีด้วย Vital Throw เนี่ย ซึ่งรุนแรง เจ็ดสิบอะครับ คูณ สอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้ว Attack มันค่อนข้างเยอะด้วย ยังไงก็น่าจะรอดยากครับผม แต่โชคดีที่อีกฝ่ายหนึ่งเจ้าบรอลี่มันดันกด Bulk Up นะครับทำให้เรามีโอกาสใช้ Bullet Seed นะครับผม ตีไปเรื่อยๆครับ ยิงมันไปอย่างนี้ ก็มีโอกาสที่จะ เค โอ อีกฝ่ายได้อยู่ครับผมน่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย เรียบร้อยครับผม เรียกว่า สี่ ทีติดอีกฝ่ายไม่ต้องกระดิกเลยนะครับ แถมมี crit ด้วยนี่สวยๆไปเลยถึงเราจะชนะได้แต่การเสียน้องหมาไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่พูดตรงๆอะนะครับ ก็คือเราไม่สามารถเล่น Attempt ห้า ต่อได้ครับผม ถามว่าทำไม หนึ่ง ครับ Level Gap คือกว่าเราจะตีเทรนเนอร์ไปต่อให้เราหลบหนีอะไรมากน้อยแค่ไหนอะครับผม เราก็คงจะต้องทะลุ Level Cap อยู่ดีนะครับหนึ่งสองครับผม ถ้าไม่มีน้องหมาเนี่ย แค่เจ้า Nuzleaf ตัวเดียวอะมันแบกไม่ไหวครับผม เพราะว่ายังไงอะเดี๋ยวเราไปเจอวัตสัน เราไปเจอแฟลเนอรี่เนาะ ถ้าไม่มีโปเกมอนอย่างน้อย สอง ตัวคอยสลับไปสลับมาหรือช่วยกันสู้อะครับผมไงก็สู้ไม่ได้ครับ แล้ว Nuzleaf เป็นธาตุพืชด้วย ยิ่งแพ้ธาตุเขาหนักเลย แพ้ไฟด้วย แล้วโปเกมอนธาตุมืดตัวต่อไปกว่าเราจะได้อีกทีหนึ่งครับ มันคือหลังยิมห้า <laughs> หลังพ่อเราอะครับ ก็เลยคิดว่าผม reset ดีกว่าครับผม ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่อุตส่าห์ดูกันมาจนถึงจบ Attempt ห้า ด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม Attempt หก ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม น่าจะเป็นคืนนี้ครับ ผมจะเล่นแบบติด speed turbo แล้ว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบการ Nuzlocke ก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็มาติดตามกันใน Twitch กันต่อได้นะครับ สวัสดีครับ